สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่สกลนครนะคะ เป็นบ้านที่สกลนครนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของอินทผลัมนะคะ แล้วแต่เดิมนี่ก็คืออีทมีฉายาว่าอินทผลัมเนื้อเยื่อสกลนครนะคะ นี่ก็คือแหล่งกำเนิดเราเริ่มต้นที่นี่นะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็อยู่ในช่วงเคอร์ฟิวแล้วก็ในช่วงของโควิดอยู่ ก็คิดว่าสงกรานต์นะคะ เราก็คงจะเป็นปีแรกนะคะ ที่จะไม่ได้สาดน้ำเล่นสงกรานต์กันนะคะ เพื่อ หยุดการแพร่เชื้อซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ ก็คิดว่าที่นี่นะคะจะเป็นอีกที่หนึ่งสำหรับเป็นฮับนะคะ เป็นจุดกระจายสินค้า แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้นะคะ ที่บ้านอีทนะคะ ที่นี่จะ ถ้าเราจะเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ย เรามีห้องประชุม เรามีที่พักนะคะ แล้วก็มีต้นอินทผลัมซึ่งอายุนะคะลงดินนะคะ ออกผลในครั้งแรกคือ หนึ่งปีเจ็ดเดือน ในยุคนั้นสมัยนั้นนะคะ ก็ถือว่าเร็วที่สุดแล้วนะคะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ เราก็มีวิธีการที่ทำให้อินทผลัมออกผลเร็วยิ่งขึ้น นั่นคือเป็นต้นที่อนุบาลไว้ในถังใหญ่นะคะ อายุ สาม ปี พอหลังจากลงดินที่เรานับ อายุปุ๊บนะคะ ก็จะประมาณปีเดียว เพราะฉะนั้นจะอยู่กับลูกค้าเพียงปีเดียวก็ให้ผลผลิตแล้ว ซึ่งเป็นการลงทุนที่ สั้นนะคะ เป็นลงทุนที่ใช้ระยะเวลาสั้น แล้วก็ให้ผลผลิตที่เร็วมากนะคะ อายุต้นตอนนี้นะคะ อายุต้นตอนนี้ที่เห็นข้างหลังอีทนี่นะคะ ก็คืออายุ สี่ ปี นะคะ นี่คือ สี่ ปี ดูดูใหญ่มากนะคะ สี่ ปี ซึ่งตอนนี้ต้นแรกนี้นะคะ เราเอาไว้หน่อนะคะ ไว้หน่อทั้งหมดประมาณ สาม หน่อ แต่ส่วนใหญ่แล้วอายุขนาดนี้นะคะ เรายังจะไม่ไว้หน่อ แต่ต้นนี้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ แทงจั่นพอสมควรนะคะ ส่วนต้นที่อยู่ทางซีกนี้นะคะ เป็นต้นเพาะเมล็ด นะคะ เป็นต้นแรกนะคะ ที่เรามากลับมาเมืองไทยศึกษาเกี่ยวกับอินทผลัม เราก็ซื้อต้นนี้เป็นต้นแรกนะคะ โชคดีที่ออกเป็นต้นตัวผู้ เพราะมันเพาะมาจากเมล็ด ออกเป็นตัวผู้ปุ๊บก็ได้เกสรช่วยในการผสม แล้วก็เขาอยู่ถูกที่ถูกทางของเขาแล้วนะคะ ซึ่งจุดตรงนี้นะคะ ต้นนี้ลงปลูกนะคะ อายุ หก ปี นะคะ อายุ หก ปี แล้วก็ได้รับการอนุบาลจากเจ้าของเดิมมาแล้ว สอง ปี แล้วก็ลงปลูกอีก อยู่กับอีทเนี่ย หก ปี แต่ต้นได้แค่นี้ เพราะว่าจุดตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่เราลงปลูกนะคะ ไม่มีการเตรียมหลุมใดๆ นะคะ ก็คือขุดแล้วก็ปลูกเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆให้ปุ๋ยไปจากข้างบน แต่ทางด้านนี้นะคะ ก็คือเราเตรียมหลุม หนึ่ง ปีเต็มนะคะ จะเห็นได้ว่าปลูกหลังจากต้นนี้ สอง ปีนะคะ แต่ต้นใหญ่กว่า นะคะ ส่วนต้นที่อยู่ทางซีกด้าน ซ้ายมือของอีทแถวแรกต้นแรกนี้นะคะเขาอยู่ใกล้ต้นยูคาลิปตัสเมื่อก่อนเขาไม่ได้ตัดทิ้งนะคะต้นก็จะไม่โตเลยจนตัดยูคาลิปตัสออกนะคะต้นก็เริ่มโตและให้ผลผลิต นะคะในจุดหนึ่งนะคะตรงนี้ก็จะมีต้นลักษณะต้นหลายๆแบบให้เห็นนะคะเช่นต้นที่เป็นโรครากเน่าโคนเน่านะคะแล้วให้ผลผลิตซึ่งเรารักษาหาย ต้นที่ถูกด้วงกินนะคะเราก็เอาด้วงออกนะคะแล้วมันก็แทงหน่อขึ้นมาใหม่รักษาก็ถือว่าหายแล้วก็ทดแทนกันได้รวมทั้งมีต้นที่ถูกฟ้าผ่านะคะแต่ก็ยังมีชีวิตรอดแล้วก็ นะคะยังมียังยังเจริญเติบโตต่อไปได้ก็เท่ากับยังไม่เสียเพราะฉะนั้นจุดนี้นะคะที่นี่นะคะมีจุดบกพร่องมีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้เกิดเป็นศูนย์เรียนรู้ในหลายๆรูปแบบให้กับคนที่ต้องการรู้นะคะการให้ความรู้เกี่ยวกับอินทผลัมเราจะให้ความรู้ท่านตั้งแต่ เรื่องดินนะคะเรื่องต้นกล้านะคะการให้ปุ๋ยการให้น้ำนะคะการดูแลรักษาเวลาเกิดโรคและแมลงต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้ก็คือ บ้านโนนชนประทานนะคะ ตำบลพังขว้างอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะคะในจุดที่อิทยืนอยู่ตรงนี้หากใครสนใจนะคะที่จะจองการฝึกอบรมนะคะเรามานัดกันนัดวันกันอีกครั้งหนึ่งนะคะณจุดนี้นะคะให้แจ้งเจตจำนงไว้ว่าต้องการฝึกอบรมเมื่อไหร่ที่เรามีการนัดหมายเราจะเรียนท่านนะคะพร้อมกับให้สิทธิพิเศษเพราะว่าท่านได้จองไว้นะคะเข้าคิวไว้คือให้ความสนใจไว้แต่ถ้าจะมาปุ๊บท่านจะได้สิทธิพิเศษนะคะสำหรับท่านที่ต้องการ อบรมแล้วก็แจ้งเราให้ทราบล่วงหน้านะคะได้ปริมาณจำนวนคนพอเหมาะเราก็จะแจ้งให้ท่านทราบและนัดวันกันอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้ยังไม่กล้านัดวันนะคะเราก็ต้องเตรียมสถานที่ให้เหมาะสมนะคะเพื่อรองรับท่านที่สนใจที่จะเข้ามาตรงนี้ซะก่อน เพราะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงโควิดเป็นโรคระบาดนะคะเราก็ต้องได้แต่อยู่บ้านแล้วก็เตรียมสถานที่ของเราให้พร้อมพร้อมที่จะเมื่อเชื้อโรคนี้ผ่านพ้นไปเราเข้าสู่ภาวะปกติตอนนั้นเราก็ต้องมารวมตัวกันแล้วก็ให้ความรู้ นะคะดูแลกันต่อไปนะคะตรงนี้ก็เอ๊ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าเทปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะช่วยกดติดตามนะคะหรือแจ้งเจตจำนงมาต้องการอบรมนะคะก็ให้กดติดตามกด subscribe ให้อีกนิดนึงนะคะก็ฝากขอบพระคุณที่ติดตามนะคะและให้กำลังใจกันเรื่อยมาขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ